ใครยังไม่รู้จักมูมูนะคะมูมูทาโร่นะคะเป็นน้องของโมโมทาโร่ค่ะน้องมูมูเดี๋ยวพี่จะนำเสนอให้รู้จักน้องโมโมค่ะ
มาแล้วค่ะมอมหม้อ
โม อามูนั่งรอก่อนนะดีๆนะ
อันนี้เป็น หม้อสำหรับทำไอติมค่ะที่หยอดหยอดจำได้ไหมอันนี้เราเคยทำไปแล้ว
อันเก่าๆไปดูในคลิปเลยค่ะนี่
อ่าอันนี้คืออะไรคะ
นี่มันนะคะก็คือไม้ไอติมเดี๋ยวขอนับกันนะคะว่ามีกี่อันหนึ่งสองสามสี่ห้ามีแค่ห้า
อ่าเสียบเลยค่ะเพราะว่าคราวที่แล้วอ่ะ
ไม่เลขคี่อ่ะไม่เป็นเลขคู่เลย
เราดัน ไม่เป็นไรค่ะคราวที่แล้วเราดันใส่น้ำก่อนแล้วเอาไอ้ไม้ใส่ที่หลังหกออกมาเลยค่ะเขาให้ใส่ไม้ก่อนใช่ไหมคะลูกอืม
อืมอืม ใส่ลงไปใส่ลงไป
อืม
ใส่ลงไป
ไอ้เครื่องทำไอติมนี้เราไปแช่แข็งเอาไว้
เย้
เขาให้แช่ยี่สิบสี่ชั่วโมงอันนี้เราแช่มาประมาณห้าวันแล้วอ่ะห้าวันอ่ะหยอดให้อุ้ยคุณแม่ว่าเดี๋ยวเราใส่เป็นระยะหนึ่งก่อนแล้วค่อยยัดไม้นะเพราะว่ามันจะได้ไม่
เฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวพลาดอีกเดี๋ยวพลาดอีก
ไม่พลาดแม่แม่รู้แล้วค่ะนี้แม่รู้แล้ว
เฮ้ยละตาคราวนี้
เกือบไป เดี๋ยว
ใช่ไหมคะ
ขา
ถ้าเกิดว่าอันนี้ work
จะเปิดร้านปากซอยแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
อุ้ยเลย
เราจะขายเซเว่นเลยค่ะ
เราไปแข่งกับ Family Mart เหรอคะ
ใช่ว่าของใครจะอร่อยกว่ากัน
โอ้โห คราวนี้แหละขาดตลาดยิ่งกว่าเดิมเพราะว่ากว่าจะได้แต่ละอันเนี่ยต้องมานั่งหยอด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 อุยตายแล้วล้น
เฮ้ย
<laughs> ขอโทษ
ชมูในบอกว่าชัวร์อะไรไงคะ
เออนั่นน่ะดีทำล้นเลยเอาไว้นานเท่าไหร่นะนานเท่าไหร่นะคะ
สิบนาทีค่ะ
สิบนาที
สิบห้านาที
อ่าประมาณสิบนาทีมันหลุดออกไปแล้ว
จริงๆนะคะจริงๆนะคะเราควรควรไปเล่นทำอาหารกับมูมูรอก่อนนะคะ
เล่นอะไรนะคะ
ทำอาหารกับมูมูอ่ะตากล้องถ่ายหนูเล่นทำอาหารให้มูมูไหม ถ่ายหนูเล่นนะถ่ายหนูเล่นนะมา
เดี๋ยวนะคะจะมาถ่ายเล่นอะไรคะน้องพริม
มาถ่ายหนูเล่นนะ ถ่ายเล่นนะ เนี่ยหนูจะทำอาหารให้มูมูกินอามูนั่งรออยู่ตรงนี้ก่อนนะ
เล่นอะไรคะเนี่ย
โหไม่ต้องใช้ถุงมือก็ได้เนี่ย เอาอะไรดี นี่กินป๊อกกี้ไปก่อนเดี๋ยวมูตัว ถ่ายอยู่กันถ่ายอยู่ค่ะ ปิ้งครบสิบห้านาทีแล้วค่ะเราลองมาแกะดูกันเลยโหแข็งนะนี่
ได้อันนี้จิ้มสิคะ อ่า
เฮ้ยขอลองค่ะ
อ่าหมุนหมุนหมุน
ขอลอง
เขาไม่มีแรงหรอกมาคุณแม่ช่วยนี่อ่า ได้แล้วเดี๋ยวน้องพิมชิมก่อนเลยนะคะว่าไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเราต้องเอามาเรียงให้สวยงามก่อนแล้วค่อยชิม
อืมถูกต้องค่ะ
ว้าวอ่าน้องพิมไข่หุยน่ากินน่ะ อย่างนี้อ่ะขึ้นมาเลย
อ่าได้แล้วกิน
ว้า วอย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่งค่ะถ่ายรูปก่อนค่ะ
อ๋อ อืม
อ๋อสวยงาม
ชิงเลยอ่ะเรา
กินเลยนะ หูตื่นเต้นมากติมกุลิโกะจะเป็นยังไง อืม
อืม อร่อย
อร่อยอ่ะ ม อืม อร่อยจริงอ่ะ
แต่กัดไม่ได้เพราะมันมีป๊อกกี้อยู่
ได้นี่แม่กลับไปตั้งเยอะอ่ะ มันเย็นอ่ะ
เย็นมาก
อืมอร่อยอ่ะชอบเนาะ
กินแท่งดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือแท่งอันนี้เก็บไว้ให้ป๊า จะกินอะไรสองแท่งหรอก
เหรอ ใช่ไหมคะป๊าเขาปฏิญาณตนว่าจะไม่กินไอติมค่ะ
ไม่ได้
เปล่าค่ะเปล่าค่ะ
ป๊าก็ไม่กินน้ำอัดลมเฉย
เออเออ เสียใจกับคนที่เขาไม่เคยกินไอติมกรีโกะนะคะเสียใจมากเลยค่ะโอเค ถ้าเกิดเพื่อนๆยัง ซื้อไม่ได้ยังแบบว่ายังแบบอยาก อดใจไม่ได้อยากกินมากแต่ยังซื้อไม่ได้ค่ะต้องทำนี้ดูเลยอร่อยมากค่ะ
ทำเองเลยค่ะเราไม่ต้องไปตามหาซื้อ
แล้ว
เพื่อนนี่คุณพ่อเพื่อนน้องมิมคนหนึ่งขับรถตามรถไอติมกุลิโกะเลย
เพชรไงเพชรไง
พ่อเพชรใช่ได้มาเลยค่ะ
อืม
มันไม่ต้องขนาดนั้นเราก็แบบทำเองเลยนะ
อืม
อ๋อลองดูลองดูค่ะ
มาลง ภาพเพจนะบอกว่ามาลงที่ไหนก็
ขับตามไปเลยใช่ไหมคะ
อืมขับตามรถไอติมคุณก่อนเลย
โอเคโอเค
แบบเนี้ย จะลำบากไปนิดนึงนะคะอืม
โอเคถ้าอย่างนั้นลาไปก่อนเนาะกับไอติมกุลิโกะสตรอเบอรี่ทำเองอร่อยมากค่ะ
ว้า ย